สี่เท่ากับ
สี่บวกสี่เท่ากับเท่าไหร่ลูก
ได้ไป
นับสิ
นี้สี่อันนี้ก็สี่
อ่ะเป็นเท่าไหร่
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้เก่งมากครับสี่บวกสี่เท่ากับแปด
แปด
โอ้โหสุดยอดอืม
หนอเลย ห่วน
<laughs> ต่อไปห้าบวกเท่าไหร่ลูก
ห้า ห้า เท่ากับได้ไปอันนี้ได้ห้าอันนี้ได้ห้าสิบ
โอเคเนี่ยจำได้แล้วเห็นไหมล่ะห้าบวกห้าเท่ากับสิบไหนลูก สิบมีอะไรลูก
หนึ่งตะตู
โอ้โหสวยเลยนะเนี่ยโอ้ อะต่อไปหกลูก
หดหดบวชหดเท่ากับได้ไปนี่ได้อันนี้ได้หด หนึ่งอันนี้ได้หดเหรอ
อ่ะหกหกไว้ในใจ
โอ้ยในใจ
อ่ะหก แล้วไหนหกอ่ะเอาข้างนอกมา
หด
หกไว้ในใจละ แล้วทีนี้เอาเอามาอีกหกอ่ามาหกนิ้วเอาหกละอ่านี่หกละหกในใจแล้วเนาะ เจ็ด
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ครบยัง
ครบแล้ว สิบสองสิบสอง
อืม อ่าสิบสองลูก หกบวกหกเท่ากับสิบสอง โอเคนะครับเจ๋งมากครับ
เจ็ดบวก